พ่อ เป็นได
ไหม้ ไหม้ ไหม้เบิดแล้ว ไหม้เบิดแล้ว
โอ้ย พุ้นน่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากที่มื้อวานนี้เฮาไปส่งงานอยู่ชลบุรีมาแล้ว เช้ามาเฮาก็มาอยู่ลานคือเก่าพี่น้อง มาฮอดลานตั้งแต่มื้อวานนี้ล่ะจ้า งานก็บ่ทันได้มีคือเก่า บัดนี้รถกับข้าวมาพอดีพี่น้อง ยามเช้า ก็เลยได้ไปหากับข้าวมาไว้ถ้าเฮ็ดกินซะก่อน เห็นหมูงามพี่น้อง ก็เลยสิเอาหมูมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวจ้า เห็นแดดมันดีซั้นเด้อ <laughs> มื้อวานนี้ไปกู้ผ้าใบตากแดดพี่น้อง ไปเก็บผ้าใบตากแดด โอ้ จะแม่นลิโตนคนรถหลาย เด็กรถก็เหี่ยวเพราะเด็กรถคือกันแล้วว่ามื้อวานเนี่ย <laughs> นี่ล่ะจ้า แนวกิน แนวกินของเราวันนี้ให้มันได้เบิดมื้อพี่น้อง เนื้อก็สิเอามาตากแดด บัดนี้หอยก็สิเอามาผัดจ้า ผัดหอยลายแซ่บๆ นี่นะพี่น้อง ส่วนคนรถเพิ่นก็ใส่กรอบไฟกรอบหยังเพิ่นนั่นล่ะจ้า เพิ่นไปเบิกมามื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้เพิ่นก็ไปปะยาง แล้วก็เพิ่นเบิกอะไหล่มาพร้อม นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เนื้อหมูสดๆ เลยพี่น้อง นี่หมูตลาดเช้า เพิ่นว่าเพิ่นเอามาตั้งแต่มื้อเช้านี่ โอ้ย อย่างงามเลย โอ้ เป็นตาซอยจุดีเนาะ <laughs> ผู้ใดมักซอยจุ ซอยจุ ส่วนนั้นสาวชุมแพก็บ่ใคร่กินปานใดดอกจ้า ดิบๆ เดิบๆ บ่ใคร่ถนัดปานใด เอามาตากแดดเอาพี่น้อง <laughs> สิตากแดดไว้ทอด กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำส้มแซ่บๆ นี่พี่น้อง นี่เนื้อที่เฮาซอยมา มันก็สิมีติดมันแหน่จักหน่อย นี่ล่ะจ้า มันแซ่บพี่น้อง นี่เฮาก็สิมาตำกระเทียมใส่จ้า ปอกๆๆๆ ใส่หลายๆ โลดกระเทียมนี่ อันนี้เฮาก็สิมาปรุงรสจ้าพี่น้อง ปรุงรสแบบนัวๆ ไปเลย <laughs> ปรุงให้มันเค็มๆ พี่น้อง มันค่อยสิได้บ่เบิดง่าย <laughs> เอ้ย ว่าเล่น ว่าเล่น ก็ปรุงให้มันแซ่บนั่นล่ะจ้า ปรุงให้มันอร่อย ใส่น้ำตงน้ำตาลไปเลย รสดีเฮาก็เป็นก้อนเบิดพี่น้อง ลมมันเข้า ซอสหอยเฮาก็ใส่ไปเลยเยอะๆ เฮ็ดเองใส่หลายๆ ไปโลดพี่น้อง ยามเฮาไปซื้อเพิ่นน่ะ จะแม่นมันบ่นัว <laughs> เฮ็ดเองนี่มันนัว ถึงนัวถึงเค็มพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่อยากสิพาก นี่ อุ้ย หอมพี่น้อง หอม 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 หอมเครื่องหมักหั่นล่ะพี่น้องจ๋า นี่ บัดนี้อันกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ ลูกสาวก็โทรมาพอดี ก็เลยให้เว้ากับพ่อเพิ่น แม่ก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซั้นเด้ <laughs> นี่ล่ะจ้า บัดนี้หมูเฮาก็สิแบ่งมาทอดแหน่จักหน่อย ก็ที่เหลือเฮาก็สิเอาไปตากจ้าพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตรถบรรทุกเนาะ กินอยู่ก็อยู่กับรถ เวลาบ่มีงานก็อยู่ใต้ห้างจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ห้องหับเฮาก็บ่ได้มีนำบ้านนำเพิ่นดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเช่าจ้า เวลาแล่นงานมันหลายกว่าเวลาอยู่จ้าพี่น้อง โอ้ย เสียงนกก็หลายหลายจ้า เสียงนกก็แต่แต่แวด <laughs> จะแม่นมันหลาย บัดทีนี้เฮาก็สิมาทอดไข่เด้อพี่น้อง เฮาตำกระเทียม กระเทียมซื้อมาหลายหลาย มักเนาะพี่น้อง เฮ็ดอิหยังข้อยใส่กระเทียมเบิดเลยเด้พี่น้อง ข้อยมัก <laughs> นี่ข้อยก็เจียวกระเทียมให้มันหอมหอมพี่น้อง เจียวกระเทียมให้หอมๆ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ไข่ก็สิทอดแบบกรอบๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดเองเฮาก็มันถูกใจพี่น้อง ดีกว่าไปซื้อจ้า ไปซื้อเขานี่จักอมน้ำมันจักอิหยัง โอ้ย เจ้าของเฮ็ดเอง แซ่บ ถ้ามีเวลาเฮ็ดก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็สิมาผัดหอยลายเด้อพี่น้องจ้า เฮ้ย ใส่บักพริกหลายๆ เฮ็ดเผ็ดๆ เลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแบบแซ่บๆ ไปเลยจ้า เฮาก็สิเอาบักพริกมาผัดซะก่อนให้มันหอมๆ แล้วเฮาก็ค่อยใส่หอยลายไปพี่น้องจ้า โอ้ย หอยลายจะแม่นมันโตใหญ่จ้า หอยลายสดๆ เลย นี่ โอ้ย เป็นตาสะออนพี่น้องจ้า นี่ บัดนี้เฮาก็สิมาผัดไปซะก่อน ให้หอยมันสุกไปจักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง ผัดๆ ให้มันสุกจัก 60-70 เปอร์เซ็นต์ เฮาค่อยสิมาปรุงพี่น้องจ้า อันนี้ก็ผัดหอยลายพริกสดจ้า มันค่อยแซ่บ บ่ได้ใส่พริกเผา บ่ได้ใส่หยังดอกพี่น้อง เฮามีอันใดเฮาก็ใส่อันนั้นล่ะจ้า บัดทีนี้เฮาก็สิมาใส่รสดีก้อนแข็งของเฮา <laughs> เอ้ย อากาศมันเข้ามันก็แข็งหมด บัดนี้เฮาก็ใส่น้ำตอกน้ำตาล ผงปรุงรสอิหยังเฮาก็ใส่ไปละจ้า เฮามีหยังเฮาก็ใส่ไป เฮามักอันใดเฮาก็ใส่ไป <laughs> เอ้ย ถูกใจอย่างคักเด้พี่น้อง เวลาบ่มีงานนี่หาซื้อแนวมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า เบิดมื้อพี่น้อง กินก็เบิดมื้อ นอนก็เบิดมื้อ โอ้ย นี่ล่ะจ้า ชีวิตรถบรรทุกก็ได้ บ่มีงานก็บ่ได้เงินพี่น้อง ได้แล่นงานพู้นล่ะ ค่อยสิได้เงินเพิ่น นี่ล่ะ ผัดหอยลายแล้วแล้ว เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วพี่น้อง เฮาก็เลยสิมาตากเนื้อ เอ้ย หมูพี่น้อง หมูแดดเดียวจ้า เฮาก็สิเอาหมูแดดเดียวเฮามาตากพี่น้อง แดดดีดี 7 โมง ฮ้อน แดดออกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมานั่งตากใส่ผ้าถาดนี่ล่ะจ้า บัดนี้เฮาก็สิมา อิหยัง เขามาขายรถ โอ้ เขามาขายรถปะนะพี่น้อง พากย์ก็บ่ถืก โอ้ย จักอิหยังบุ เขามาขายบักเขือพี่น้อง ก็เลยสิล้างบักเขือกินกับน้ำพริกกะปิ <laughs> น้ำพริกกะปิก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่าลืมกดถ่ายจ้า <laughs> เอ้ย นึกว่าแม่นเจ้าของถ่าย มา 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 พี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า พี่ วันนี้กับข้าวเยอะเลยพี่น้อง